สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
หนานชิวชิวกระตุกคิ้วขึ้นทันที ฮึม ข้ารู้อยู่แล้ว เจ้าไม่ยอมใช้ข้าสักอย่าง แต่เจ้าเอาแต่หาทางไล่ข้าไป หัวอีเฮาหัวเราะ ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะแผนการเดิมไม่สามารถทำได้ทัน เรื่องนี้สำคัญเกินไป นอกจากนี้ข้าจะใช้ภาชนะเก็บชิ้นส่วนของผลึก เจ้านำผลึกน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์กลับไปให้อาจารย์เฉียนเพื่อให้เขาตรวจสอบ และตัดสินใจว่าเหมาะสำหรับการสร้างอาวุธวิญญาณหรือไม่ และเหมาะสำหรับการสร้างอาวุธวิญญาณประเภทใด ในนั้นมีบางอย่างให้เจ้าด้วย ผลึกเหล่านี้มีจำนวนมหาศาล และทั้งหมดล้วนมาจากสำนักมังกรปฐพี หนานชิวชิวจะต้องได้อาวุธวิญญาณมาชิ้นหนึ่งอย่างแน่นอน แน่นอนว่าผลึกน้ำแข็งเหล่านี้ไม่มีจิตวิญญาณน้ำแข็ง ไม่ใช่เพราะหัวอีเฮาขี้เหนียว แต่เป็นเพราะผู้ที่มีวิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสูงสุดเท่านั้น จึงจะสามารถใช้จิตวิญญาณน้ำแข็งได้ ผลึกน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีจิตวิญญาณน้ำแข็ง เป็นเพียงโลหะหายากชั้นยอด และยังสามารถสร้างอาวุธวิญญาณได้ด้วยวิธีการบางอย่าง หลังจากได้ยินคำพูดของหัวอีเฮา สีหน้าของหนานชิวชิวก็ดีขึ้นเล็กน้อย งานข้าจะทำตามเจ้า แต่จำไว้ว่าเจ้าเป็นหนี้ข้า ข้าติดหนี้เจ้าได้อย่างไร หัวอีเฮาถาม หนานชิวชิวพูดว่า ข้าไม่สนใจ เจ้าเป็นหนี้ข้า ตกลง หัวอีเฮาเขียนจดหมายก่อนจะส่งชิ้น หัวอีเฮาเขียนจดหมายก่อนจะส่งชิ้นส่วนของผลึกน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ให้กับหนานชิวชิวเพื่อให้นางนำกลับไป เขาไม่ได้ให้ทั้งหมดแก่นาง เพราะมันไม่ปลอดภัย เพราะนางอาจจะมีของมีค่ามากเกินไป หัวอีเฮาพาหนานชิวชิวออกจากเมืองมังกรเพื่อแสดงความรู้สึกผิด เขามองดูนางจากไปก่อนจะหันหลังกลับ และมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ พร้อมกับราชาหมีน้ำแข็งในทิศทางของป่าอาทิตย์อัสดง ป่าอาทิตย์อัสดงอยู่ไม่ไกลจากเมืองเทียนโตของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์มากนัก หัวอีเฮาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เมื่อนึกถึงเมืองเทียนโต เพราะมันคือที่มาของสำนักทาง แต่ตอนนี้เมืองนี้กลับอยู่ในมือของจักรวรรดิสุริยันจันทราและถ้าเป็นไปได้ เขาจะต้องช่วยจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เอาเมืองนี้กลับมาในอนาคต ฮั่วอี้เฮาได้ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะดำเนินการอย่างไร เขาต้องไปที่ป่าอาทิตย์อัสดงเพื่อตรวจสอบว่าลูกหมีกรงเล็บทองทมิฬทั้งสองสบายดีหรือไม่ และถ้าพวกมันสบายดีก็จะเป็นเรื่องดี จากนั้นเขาก็ต้องสำรวจรอบอาณาเขตของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ เขาอยู่คนเดียวและมันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะทำหน้าที่ลาดตระเวนทุกประเภท เขาต้องการเห็นการเคลื่อนพลของจักรวรรดิสุริยันจันทราและเขายังต้องการค้นหาว่าคนของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทรากี่คน นอกจากนี้เขายังต้องการค้นหาร่องรอยของทางยากับมาเซลเทา กระบวนการนี้อาจใช้เวลานาน และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาไม่พาหนานชิวชิวไปด้วย มันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะหนีไปคนเดียว แต่มันจะแตกต่างออกไปถ้าหนานชิวชิวอยู่กับเขา ฮั่วอี้เฮาอาศัยจิตสืบค้นอันทรงพลังของเขาในการบินไปในอากาศ แม้ว่าเขาจะชนกับอาวุธวิญญาณเฝ้าระวังทางอากาศของจักรวรรดิสุริยันจันทราแต่เขาก็สามารถหลบเลี่ยงพวกมันได้อย่างชาญฉลาด ฮั่วอี้เฮาเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของราชาหมีน้ำแข็ง ดังนั้นเขาจึงตั้งใจควบคุมความเร็วในการบินของเขา และพวกเขามาถึงนอกเมืองเทียนโตในสองวันต่อมา การป้องกันของเมืองเทียนโตนั้นเข้มงวดกว่าเมืองมังกรมาก ฮั่วอี้เฮาเห็นได้จากระยะไกลว่า มีอาวุธวิญญาณเฝ้าระวังทางอากาศมากมายอยู่เหนือเมือง ธงของจักรวรรดิสุริยันจันทราโบกสะบัดไปตามสายลมที่กำแพงเมือง และมีทหารลาดตระเวน และยืนเฝ้าอยู่มากมาย เขามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นภายในเมือง แต่เขาไม่กล้าที่จะบินไปใกล้กว่านี้ ฮั่วอี้เฮาจ้องมองเมืองเทียนโต เขาคิดว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะต้องมีทหารประจำการอยู่ภายในเป็นจำนวนมากแน่ หากตัดสินจากสถานการณ์ เมืองเทียนโตเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดในทวีป จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์จะต้องโจมตี หรือซุ่มโจมตีจากกองกำลังของพวกเขาอย่างต่อเนื่องจากเงามืด และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไม การป้องกันเมืองรอบๆเมืองเทียนโตจึงแน่นหนา หากสำนักที่สันโดษเหล่านั้น เป็นคนที่เคลื่อนไหว เมืองเทียนโตก็เป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดของพวกเขา ต้องมีวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่นี่ เนื่องจากมีทหารจำนวนมากเฝ้าอยู่ โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อาจมีคนอยู่ที่นี่ด้วย และข้าจะลองดูเมื่อข้ากลับมาจากป่าอาทิตย์อัสดง ฮั่วอี้เฮาหันหลังกลับ และมุ่งหน้าตรงไปยังป่าอาทิตย์อัสดง เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าองค์หญิงเว่ยนา และคนอื่นๆจากนิกายกายากำลังทำอะไรอยู่ ในขณะที่เขาบิน ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันที่เมืองสุริยันจันทรา พวกเขายังคงทรงพลังมาก แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นพลเมืองที่สูญเสียจักรวรรดิของพวกเขาไปแล้ว ป่าอาทิตย์อัสดงอยู่ใกล้กับเมืองเทียนโตมาก ในไม่ช้าฮัวอีเฮาก็สามารถมองเห็น ป่าทึบได้จากระยะไกล มีแสงสีสว่างจางๆที่ลึกลงไปในป่า แน่นอนว่ามันเป็นอันตรายถึงชีวิต ระวังตัวด้วยนะ เซียวไป ในป่านี้มีพิษร้ายแรงอยู่ หัวอีเฮาเตือนราชาหมีน้ำแข็ง ราชาหมีน้ำแข็งหัวเราะและพูดว่า ท่านปู่มั่นใจได้ พิษคือสิ่งที่ข้ากลัวน้อยที่สุด นอกจากพิษของจักรพรรดินีน้ำแข็งแล้ว สัตว์วิญญาณของแดนเหนือ ก็อาศัยอุณหภูมิที่ต่ำเพื่อต้านทานพิษที่ร้ายแรงทุกชนิด น้ำแข็งขั้นสูงสุดของข้าไม่กลัวพิษ และราชาหมีน้ำแข็งก็แข็งแกร่งกว่าข้ามาก
จักรพรรดินีหิมะให้ผู้ช่วยที่ดีแก่ข้าจริงๆ
และทุกอย่างจะปลอดภัยมากขึ้น เมื่อมีเพื่อนคนนี้อยู่ใกล้ๆ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมฮัวอีเฮาจึงรู้สึกมั่นใจในการสำรวจเมืองเทียนโตในวันนี้ ฮัวอีเฮาพาราชาหมีน้ำแข็งไปยังป่าอาทิตย์อัสดง และเดินไปในเส้นทางที่คุ้นเคย ฮัวอีเฮากลับแตกต่างจากตอนที่เขามาที่นี่ครั้งแรกในตอนนั้นมาก ตอนนั้นเขายังอ่อนแอมาก และไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ แต่ตอนนี้เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณที่น่าเกรงขาม และเกือบจะอยู่ในขั้นต้นของวิญญาณพรหมยุทธ์แล้ว พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หรืออาจจะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ หลังจากที่ดูดซับแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ ฮัวอีเฮายังรู้สึกได้อีกว่า เขาใกล้จะถึงคอขวดแล้ว และการค้นพบนั้นก็ทำให้เขาประหลาดใจมาก พลังวิญญาณของฮัวอีเฮาอยู่ในอันดับ เจ็ดสิบสี่ เมื่อเขาออกจากเมืองซื่อไลเคอร์ เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนกว่าเล็กน้อย แต่เขาก็รู้สึกได้ว่า เขาได้ก้าวไปสู่คอขวดแล้ว ความเร็วในการฝึกฝนนั้นเร็วเกินไป แน่นอนว่าหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาได้ดูดซับแก่นแท้น้ำแข็ง และจักรพรรดินีหิมะคอยนำทางเขา นอกจากเขาจะสร้างแกนวิญญาณได้แล้ว ความเร็วในการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แกนวิญญาณของเขาช่วยให้เขาเพิ่มพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกฝนพลังวิญญาณก็ตาม ฮัวอีเฮารีบใช้ทักษะ การร่ายรำหิมะแห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดเพื่อขับไล่หมอกพิษ ในขณะที่เขาพาเซียวไปไปที่หุบเขา ชายคนหนึ่งและหมีตัวหนึ่ง บินลงมาจากท้องฟ้าตกลงไปที่หุบเขา แต่ฮัวอีเฮาก็ต้องผงะเมื่อเขาเดินมาถึงหุบเขา ทาราสองขั้วยังคงเป็นสวรรค์บนโลก เมื่อครั้งสุดท้ายที่เขาอยู่ที่นี่ แต่หลายสิ่งหลายอย่างแตกต่างออกไป ในตอนนี้มีพืชหลายชนิดเติบโตอย่างหนาแน่น ภายในหุบเขา รอบบ่อน้ำทาราสองขั้ว แต่ทุกอย่างดูวุ่นวายมากขึ้น พืชพันธุ์มากมายที่อยู่รอบนอกหายไป บางส่วนถึงกับเผยให้เห็น พื้นดินที่ว่างเปล่า มีเพียงสมุนไพรและพืชที่เป็นอมตะ ในเขตวงในที่ยังคงปรากฏอยู่ นอกจากนี้ สถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต ยังดูรกร้างเล็กน้อย สมุนไพรอมตะบางชนิดในเขตวงใน ดูเหมือนจะเคลื่อนย้ายไปรอบๆ เกิดอะไรขึ้น มีคนมาถึงที่นี่หรือ ฮั่วอีเฮายังคงคิดต่อไป ขณะเดินไปยังทาราสองขั้ว เจ้ามาแล้ว เขายังไม่ทันได้เดินไปใกล้ทาราสองขั้ว ก็มีเสียงร้องไห้สายหนึ่งดังขึ้น ราชาหมีน้ำแข็งตกใจ และหันกลับไปมองอย่างระมัดระวัง มันเห็นดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่ที่กำลังโน้มศีรษะไปมา และเห็นได้ชัดว่ามันกำลังปลดปล่อยอารมณ์ที่น่ากลัวออกมา เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง โยโย่ ดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่คือดอกหอมอมตะ และฮั่วอีเฮาก็รีบทักทายนาง ไม่ ข้าไม่ดีเลย ตั้งแต่พวกเจ้าส่งเจ้าสารเลวสองตัวนั้นมา พืชพันธุ์ของเราก็แย่ลง หือ ฮั่วอีเฮาตกตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นเขาก็ตระหนักว่า ความยุ่งเหยิงรอบทาราสองขั้วนั้นเกี่ยวข้องกับเหมาใหญ่และเหมาเล็ก เป็นอะไรไป โยโย่ เหมาใหญ่และเหมาเล็ก สร้างปัญหาให้เจ้าหรือเปล่า ฮั่วอีเฮาถามอย่างกังวลเล็กน้อย พวกมันสร้างปัญหามากมาย ดอกหอมอมตะกล่าวอย่างเศร้าใจ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราบางตัวมีพละกำลัง เราคงกลายเป็นอาหารในท้องของพวกมันไปแล้ว พวกมันไม่ใช่หมี แต่เป็นหมูสองตัว ดูชั้นนอกสิ เดิมทีพวกมันมีสมุนไพรและพืชทุกชนิดที่มีอายุนับพันปี แต่พวกมันได้กินไปหมดแล้ว พวกมันฉลาดแกมโกง และคิดจะกินพวกเรามากกว่าหนึ่งครั้ง เราไม่กล้าสังหารพวกมันเพราะเจ้า บ้านที่เราอาศัยอยู่พังพินาศไปแล้ว ถ้าเจ้าไม่มา เราอาจจะต้องเสี่ยงกับทุกอย่างที่จะต้องจัดการกับพวกมัน และนั่นเป็นเพราะพวกมันแข็งแกร่งเกินไป ถ้าเราไม่จัดการกับพวกมัน พวกมันอาจกินพวกเราได้ทุกตัวในไม่ช้า ฮั่วอีเฮาไม่คิดว่าเหมาใหญ่และเหมาเล็กจะสร้างปัญหามากขนาดนี้ เขารีบขอโทษ ขอโทษ ข้าไม่รู้ว่าพวกมันจะเป็นแบบนี้ ข้ามาที่นี่เพื่อพาพวกมันไป ไม่ต้องกังวล โยโย่ถอนหายใจอย่างโล่งอก สมุนไพรและพืชอมตะจำนวนมากปลดปล่อยอารมณ์ที่คล้ายคลึงกันออกมา พวกมันต้องระวัง หมีสองตัวที่จะกินพวกมันทุกวัน การใช้ชีวิตแบบนั้นช่างลำบากจริงๆ เอ๊ะ ที่นี่ดูน่าสนุกมาก น้ำนี้น่าสนใจ ราชาหมีน้ำแข็งไม่สนใจบทสนทนาของทั้งสอง แต่กลับมุ่งความสนใจไปที่น้ำพุน้ำแข็งเฮมัน
มันพูดด้วยความดีใจแล้วเดินไปหาน้ำพุ
หัวอีเฮายังไม่ทันตั้งตัว ขณะที่เสี่ยวไปกระโดดขึ้นไปในอากาศและลงไปอย่างน้ำพุน้ำแข็งเฮมัน เสียงของดอกหอมอมตะนิ่ง และเห็นได้ชัดว่ามันตกตะลึงเล็กน้อย มนุษย์คนนี้ปัญญาอ่อนหรือไง ทำไมเขาถึงกระโดดลงไปในน้ำพุน้ำแข็ง เพื่อนของเจ้าจะฆ่าตัวตายหรือไง ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก เขาจะไม่เป็นไร หัวอีเฮาพูดด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อย ตูม ราชาหมีน้ำแข็งกระโดดลงไปในน้ำพุน้ำแข็งเฮมัน และหายไปในน้ำอย่างรวดเร็ว
เหมาใหญ่และเหมาเล็กอยู่ที่ไหน
ให้ข้าพาพวกมันออกไป หัวอีเฮาถามดอกหอมอมตะ พวกมันอยู่ตรงนั้น พวกมันกำลังกิน หรือนอนหลับอยู่เพื่อย่อยสมุนไพรบางอย่าง พวกมันยังคงหลับลึก ความสามารถในการย่อยอาหารของพวกมันแข็งแกร่งมาก พวกมันกินทุกวัน และย่อยทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ไปดูสิ พาพวกมันออกไปให้เร็วที่สุด เราไม่สามารถทนพวกมันได้นานกว่านี้แล้ว เอาล่ะ ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ ข้าจะพาพวกมันไป หัวอีเฮารู้สึกผิดมาก ที่เหมาใหญ่และเหมาเล็กสร้างความเสียหายให้กับพวกมัน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่บรรพบุรุษของสำนักถัง ถังซาน เป็นเจ้าของมาก่อน เขาไม่สามารถปล่อยให้ที่นี่ถูกทำลายได้ เขาเดินทางไปตามทางที่โยโยชี้อย่างรวดเร็ว และสมุนไพรและพืชต่างๆ ก็เปิดทางให้เขา ในขณะที่พวกมันปล่อยให้เขาเดินไปตามที่เขาต้องการ เหมาใหญ่และเหมาเล็กกำลังนอนอยู่ด้านนอก มีพืชและสมุนไพรอยู่ไม่กี่ชนิด และยังมีเศษซากอยู่รอบๆ มุมปากของเหมาใหญ่
ยังคงมีเศษซากสมุนไพรอยู่
อาชญากรไม่ต้องการที่จะถูกจับ แต่สองตัวนี้ไม่สนใจเลย แต่ว่าหัวอีเฮาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเห็นพวกมัน สองตัวนี้เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป ความอยากอาหารของหมีกรงเล็บทองทมิฬนั้นน่าเหลือเชื่อมาก และหัวอีเฮาก็รู้ดีว่าเมื่อตอนที่พวกมันยังอยู่ในสำนักถัง อาหารที่พวกเขาต้องรวบรวมเพื่อเลี้ยงพวกมัน ก็เทียบเท่ากับปริมาณที่ทุกคนในสำนักถังกินในแต่ละวัน อย่างไรก็ตาม ตอนที่พวกมันออกจากสำนักถัง พวกมันสูงไม่ถึงสามเมตร เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งปี แต่ตอนนี้เหมาใหญ่และเหมาเล็กก็สูงอย่างน้อยเจ็ดเมตรแล้ว แม้ว่าพวกมันจะอยู่ห่างจากหมีกรงเล็บทองทมิฬที่โตเต็มวัย แต่การเติบโตของพวกมันก็ยังรวดเร็วเกินไป ขนาดและโครงสร้างในปัจจุบันของพวกมันนั้น หมายความว่าพวกมันอย่างน้อยก็เป็นหมีกรงเล็บทองทมิฬที่มีระดับการฝึกฝนนับพันปี ความแข็งแกร่งของหมีกรงเล็บทองทมิฬนั้น ไม่สามารถวัดได้ด้วยจำนวนปีในการฝึกฝน ที่สัตว์วิญญาณทั่วไปใช้วัดได้ และหมีกรงเล็บทองทมิฬที่มีระดับการฝึกฝนพันปีนั้น ก็เป็นที่หวาดกลัวของเหล่าสัตว์วิญญาณหมื่นปี เช่นเดียวกับหมีกรงเล็บทองทมิฬตัวแรกที่หัวอีเฮาได้พบ ดูเหมือนว่าพวกมันจะสร้างการทำลายล้างมากเกินไป แต่พวกมันกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว หัวอีเฮาไม่รู้ว่าเปยเปยส่งเหมาใหญ่และเหมาเล็ก มาที่นี่ โยโย่และสมุนไพรอมตะอื่นๆ ให้พวกมันสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะหัวอีเฮา นั่นเป็นเพราะว่าหุบเขาที่ทาราสองขั้วตั้งอยู่นั้นมีขนาดใหญ่มาก และสามารถพบเห็นสมุนไพรทุกชนิด เช่นโสม และหวงฉี พวกมันล้วนเป็นสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์ทางโภชนาการสูง และจากมุมมองของสมุนไพรอมตะ หมีสองตัวนี้สามารถกินได้เป็นเวลาหลายร้อยปี และพวกมันก็ยังคงกินสิ่งเหล่านั้นไม่หมด แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ความอยากอาหารของหมีกรงเล็บทองทมิฬนั้น ไม่สามารถตัดสินได้จากขนาดของมัน พวกมันมีความสามารถในการย่อยอาหารที่แข็งแกร่งกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปมาก และพวกมันก็กินอาหารไม่หยุดไม่หย่อน นับตั้งแต่มาถึงที่นี่ พวกมันยังคงกินอาหารธรรมดาที่สำนักถัง และย่อยอาหารตามปกติ แม้ว่าในตอนนั้นพวกมันจะกินจุอย่างมากมาย แต่ความอยากอาหารของพวกมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ตั้งแต่ที่พวกมันมาถึง สมุนไพรและพืชในสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรหายาก และแปลกใหม่ และทุกสายพันธุ์ก็ใช้รูปแบบการล้อมรวม ปราณวิญญาณจำนวนมากของสวรรค์และปฐพี มีกรงเล็บทองทมิฬ เก่งในการดูดซับ ปราณวิญญาณแห่งสวรรค์และปฐพี เหมาใหญ่และเหมาเล็กจะกินจุอย่างตะกะตะกามในทุกๆวัน จากนั้นพวกมันก็จะนอนหลับและย่อยทุกอย่างขณะนอนหลับ ก่อนที่จะกินจุอีกครั้ง หากมนุษย์ได้กินสมุนไพรจำนวนมากในทุกๆวัน พลังชีวิตของพวกเขาจะต้องระเบิดอย่างแน่นอน แต่หมีกรงเล็บทองทมิฬนั้นมีขนาดใหญ่มาก และสามารถดูดซับพลังงานแห่งสวรรค์และปฐพีทั้งหมดได้ อย่างน่ากลัวทำให้มันสามารถย่อยอาหารได้อย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่ทำให้ฮวยเฮาได้เห็นภาพนี้ อย่างที่ดอกหอมอมตะกล่าวไว้ หากเวลาผ่านไปอีกสักระยะหนึ่ง เหมาใหญ่และเหมาเล็กจะมีพลังมากพอ พวกมันอาจจะเคลื่อนไหวและสังหารสมุนไพรเหล่านั้นได้ สมุนไพรอมตะเหล่านั้นเป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืช และพวกมันไม่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ ในทางกลับกัน มีกรงเล็บทองทมิฬเป็นสัตว์วิญญาณที่น่ากลัวที่สุด และการต่อสู้คือจุดแข็งของพวกมัน บรรพบุรุษของพวกมันในสมัยโบราณ อาจเป็นบุคคลที่สามารถต่อกรกับมังกรยักษ์ได้ หัวอีเฮาจ้องมองทั้งสองตัวอย่างโกรธเคือง แต่เขารู้สึกมีความสุขอยู่ภายใน การเติบโตของเมาใหญ่และเมาเล็ก นั่นได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสำนักถังอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย มันรู้สึกดีมากๆเลย มันดีมากๆเลย ท่านปู่ ข้ายังไม่อยากไป ที่นี่มันสบายเกินไป เสียงของราชาหมีน้ำแข็งดังออกมาจากบ่อน้ำพุน้ำแข็งเฮมัน หัวอีเฮาส่ายศีรษะไปมา ราชาหมีน้ำแข็งว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน และอิสระภายในร่างเดิม ในทาราสองขั้ว ร่างของมันเปล่งแสงสีฟ้าที่เย็นเยือกออกมา ดูเหมือนว่ามันกำลังสนุก โยโย่พูดไม่ออก ส่วนสมุนไพรอมตะอื่นๆ ตกอยู่ในความเงียบงัน พวกนางเคยคิดว่าเมาใหญ่และเมาเล็กนั้นตัวใหญ่มากพอแล้ว แต่ก็ดูด้อยกว่าเมื่อเทียบกับเจ้าตัวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาจริงๆ นอกจากนี้ ราชาหมีน้ำแข็งที่ยังคงว่ายน้ำอย่างมีความสุข ก็ไม่ได้ปิดบังกลิ่นอายของตัวเองเลย แม้แต่น้อย และความผันผวนที่น่ากลัวของน้ำแข็ง ก็ทำให้ดอกเพลิงอัคนี ซึ่งอยู่ฝั่งของน้ำพุสุริยันแผดเผา ตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ หมีน้อยสองตัวนี้สร้างปัญหาให้กับพวกมันมากพอแล้ว หากหมีตัวใหญ่แบบพิเศษตัวนี้ พยายามจะกินมัน มันอาจจะต้องใช้เวลาไม่กี่วัน ในการกินพืชทุกชนิดในสถานที่แห่งนี้ พืชทั้งหมดในสถานที่แห่งนี้ กลัวความปลอดภัยของพวกมัน และไม่มีใครกล้าส่งเสียง พวกมันกลัวที่จะทำให้หัวอีเฮาหรือมียักษ์ตัวนั้นโกรธเคือง หัวอีเฮาสาปแช่งภายใต้ลมหายใจของเขา ในขณะที่เขาเปิดใช้งานมิติพิเศษของเขา เขาเหวี่ยงเมาใหญ่และเมาเล็กด้วยมือเดียวไปที่มิติพิเศษ เขาสร้างเขตแดนภายในเพื่อป้องกันหมีจากการถูกทำร้ายด้วยพวกอันเดด ก่อนที่เขาจะมาถึงบ่อน้ำพุน้ำแข็งเฮมัน เขาไม่หวาดกลัวน้ำพุน้ำแข็งเฮมันด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา อุณหภูมิรอบๆน้ำพุน้ำแข็งเฮมันนั้นใกล้เคียงกับอุณหภูมิรอบๆถ้ำน้ำแข็งลึกลับ แถมมันยังสูงกว่าพื้นที่ด้านในของถ้ำด้วย จุดเด่นของสถานที่แห่งนี้คือ ปากของน้ำพุนั้นอยู่ร่วมกับน้ำพุสุริยันแผดเผา ท่านปู่ อาการบาดเจ็บของข้าหายเร็วมากในที่นี้ แต่ข้าหิวแล้ว ต้นไม้ทุกตัวรอบๆทาราสองขั้ว เกือบจะเหี่ยวเฉาเมื่อพวกมันได้ยินว่าเขาหิว คราวนี้ร่างกายของพวกมันสั่นสะท้าน ฮั่วอีเฮาเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆ เมื่อเขาเห็นปฏิกิริยาของพวกมัน เขาจำได้อย่างชัดเจนว่า ตอนที่เขาอยู่ที่นี่ครั้งแรก ต้นไม้เหล่านี้สูงส่งและทรงพลังเพียงใด ข้าจะหาอะไรให้เจ้ากิน เมื่อเราออกไป เจ้ากำลังบอกว่าบ่อน้ำพุน้ำแข็งเฮมัน จะช่วยให้เจ้าฟื้นตัวได้ใช่ไหม ราชาหมีน้ำแข็งพยักหน้าอย่างจริงจัง และกล่าวว่า ที่นี่เต็มไปด้วยพลังงานดั้งเดิมของสวรรค์และปฐพี มันสะดวกสบายมาก ข้าไม่อยากจากที่นี่ไปไหนแล้ว ทำไมท่านปู่ไม่ให้ข้าอยู่ที่นี่ล่ะ ท่านปู่ แล้วค่อยมาหาข้าหลังจากเสร็จธุระ เออ หัวอีเฮาลังเล ไม่นะ โยโย่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทันที ข้าขอร้องเจ้า หัวอีเฮา พาเขาออกไป พาเขาไปเถอะ ข้าจะให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ แม้ว่าเจ้าจะต้องการมากกว่าขีดจำกัดของบรรพบุรุษถังซานก็ตาม เจ้าสามารถเอาทุกอย่างที่เจ้าต้องการได้เลย เรายินดีที่จะร่วมมือ ตราบใดที่เจ้าไม่ยอมให้เขาทำร้ายเรา โปรดพาเขาออกไปด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะต้องตาย หัวอีเฮามีรอยยิ้มเมื่อได้ยินคำพูดของดอกหอมอมตะ และพูดว่า ข้าละอายใจมาก ข้าได้รับความช่วยเหลือจากพวกเจ้ามามากแล้ว ข้าจะเอาอะไรมาเพิ่มได้อีก ไม่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการ เรามอบสิ่งต่างๆให้เจ้าด้วยความเต็มใจ พวกเราทุกคนจะมอบบางสิ่งให้เจ้า นอกจากจักรพรรดิเงินคามที่เราไม่สามารถตามหาให้เจ้าได้ สิ่งที่เราให้เจ้า น่าจะเพียงพอสำหรับเจ้าที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆอย่าง ข้าแค่หวังว่าเจ้าจะออกไปทันที หลังจากได้รับสิ่งเหล่านั้น ข้าขอบคุณด้วยนะ หัวใจของฮวยเฮาก็สั่นไหว เม็ดยาสีชมพูเปล่งกลิ่นหอมเย้ายวน ขณะที่ลอยไปทางฮวยเฮา ฮั่วอีเฮาจับมันโดยไม่รู้ตัว เม็ดยาอุ่นและเปล่งประกายด้วยสีชมพู ในมือของเขา กลิ่นหอมอ่อนโยนของมันทำให้เขารู้สึกสดชื่น และสบายอย่างไม่น่าเชื่อ โยโย่รู้สึกหดหู่เล็กน้อย พอไหม ข้าว่าข้ากำลังจะพาเจ้าหมีไป แต่ตอนนี้มันได้รับบาดเจ็บ ข้าจะอยู่ที่นี่กับมันสองวัน ก่อนจะออกเดินทาง หัวอีเฮาพูดความจริง แม้ว่าสมุนไพรและพืชที่นี่เคยเป็นศัตรูกับเขามาก่อน แต่เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากที่นี่เป็นอย่างมาก เขาไม่มีความเครียดแค้นใดๆ ต่อพืชเหล่านี้ อีกอย่างบรรพบุรุษของเขา ถังซานก็ได้ทิ้งสถานที่แห่งนี้ไว้เบื้องหลัง แล้วจะปล่อยให้ราชาหมีน้ำแข็งทำลายที่นี่ได้อย่างไร แต่โยโย่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ดอกหอมอมตะนั้นคิดว่าหัวอีเฮาประชดประชัน ทันทีที่ได้ยินคำพูดของเขา และมันก็ใช้ภาษาของพืชเพื่อสื่อสารกับพืชชนิดอื่นทันที ใช้เวลาไม่นาน พืชอมตะก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของหัวอีเฮา ตัวอย่างเช่นดอกเพิงอัคนีเป็นต้น เห็นได้ชัดว่าดอกเพิงอัคนีกลัวว่าหัวอีเฮาจะโกรธจึงดึงเอาเมือกที่ทำจากไม้เพิง ออกมาเกือบทุกเม็ด พืชอื่นๆก็มีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน และเกือบทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกมันสามารถผลิตได้ หัวอีเฮาตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เขาไม่ได้คาดหวังว่าการทำลายล้างที่เกิดจากเหมาใหญ่และเหมาเล็ก จะนำไปสู่เรื่องแบบนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาอะไรจากพืชพวกนี้ แต่ถ้าต้นไม้พวกนี้ใจกว้าง และให้ทุกอย่างด้วยความเต็มใจของตัวเอง เขาจะทำผิดที่ไม่รับของขวัญจากพวกมัน ดังนั้นหัวอีเฮาจึงปฏิบัติตาม บันทึกต่างๆในคัมภีร์พิษ ที่ถังซานทิ้งไว้เบื้องหลัง และใช้วิธีการต่างๆ เพื่อเก็บสิ่งของล้ำค่าและแก่นแท้เหล่านี้ให้หมด ไม่มีความรู้สึกผิดชอบใดๆเกิดขึ้นกับเขา เพราะอย่างไรแล้ว เขาก็ไม่ได้ทำลายพืชพันธุ์ที่นี่ พืชพันธุ์นั้นมีค่ามาก แต่พืชพันธุ์ที่อยู่รอบๆทาราสองขั้วนั้น ก็คงใช้เวลาไม่นานในการฟื้นตัว หลังจากที่ฝึกฝนมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง โยโย่กลัวว่าหัวอีเฮาจะทำลายทุกอย่างที่นี่ เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แน่นอนว่าหัวอีเฮารู้ว่า พืชเหล่านี้กลัวจักรพรรดินีหิมะ และราชาหมีน้ำแข็งที่กำลังว่ายน้ำอย่างมีความสุข เพราะความแข็งแกร่งของเขาไม่เพียงพอที่จะคุกคามพืชเหล่านี้ หัวอีเฮาแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อสมุนไพรอมตะที่มอบทุกอย่างให้เป็นของขวัญและมองดูพืชพันธุ์อย่างกระตือรือร้น ขณะที่เขารีบดึง ราชาหมีน้ำแข็งออกไป
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามกันตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนับสนุนยาแก้ไอ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ